ตัวกี่ตัวแล้วก็ไม่รู้ว่าจุดแล้วเลขมันจะขึ้นยังไงแล้วก็ด้านหลังเป็นแบบเนี้ย งงเหมือนกันว่านะ <laughs> สวัสดี 8,500 ท่านนะคะใครอยากได้แนวทางรัฐบาลนะคะจิ้มลิงก์ที่ปักหมุดเข้าไปเลยไม่เคยเห็นเจ๊ก็ไม่เคยเห็นเนี่ยครั้งแรกเนี่ยดิฉันจุดธูปมาเป็นหมื่นแท่งแล้วนะ เจ๊จุดธูปมาเป็นหมื่นแท่งแล้วนะ เจ๊ก็ไม่รู้เหมือนกันว่า โอ้ มันจะขึ้นกี่ตัวมันจะขึ้น6ตัวรางวัลที่1เลยหรือเปล่าเว้ยแม่ <laughs> อุ้ย สาธุสาธุอ่ะขอให้ลูกเพจเจ๊ขอให้ FC แฟนคลับสมาชิกห้อง VIP ทุกท่าน ถูกเลขนี้กันนะคะ เลขที่เจ๊จะจุดนะคะขอให้ทุกคนถูกแล้วก็3ตัวบนขอให้เป็นเลขธูป2ตัวล่างขอให้เป็นเลขสูตรเจ้ฟองเบียร์พอ อ่ะโอเคอ่ะสรุปก่อนตอนนี้รัฐบาล ใครอยากวิ่งใครอยากรูดนะคะองค์4หู5ตานะ อ่ะ เจ๊รู้แต่เจ๊แกล้งโง่เองทุกคนอ่ะ <laughs> รู้ รู้ อ่ะ รู้แต่แกล้งโง่เองอ่ะ รู้จ้าอ่ะทุกคนขา ฟังนะ เดี๋ยวเราจะจุดธูปกัน อ่ะ ในมือที่ถืออยู่นะคะเดี๋ยวไปดูกันว่าเลขมันจะเป็นแบบไหนแล้วก็จะขึ้นยังไงแล้วก็เจได้มาจากพระอาจารย์นะคะ อ่ะแล้วก็ ยังไงนะ สำหรับใครที่ชอบเลขรัฐบาลเป็นเลขตัวเดียวเป็นเลขวิ่งนะ เจ๊ชอบ9งวดเนี้ย ทุกคนไม่ต้องซีนะใครจะตามใครอยากตามตามใครไม่ตามไม่เป็นไรนะคะล่าสุดรัฐบาลเราเข้า6116แล้วก็มางวดที่แล้วเนี่ยไม่เข้าหลุดนะคะ อ่ะ พร้อมเลยนะจุด เดี๋ยว ตั้งนะโมก่อน ขอ จากครูบาอาจารย์ก่อน ไม่รู้เจ๊ก็ไม่รู้เหมือนกัน ไว้10,000แล้วอ่ะสวัสดี10,000นะสวัสดี10,000ท่านนะคะเราจะหันหน้าไปทางไหนดีนะ อ่ะพร้อมนะเดี๋ยวขอแผ่นกล้องหลังก่อน ขอแผ่นที่กล้องหลังก่อนนะ อ่ะตั้งนะโม3จบก่อนนะสาธุค่ะเจ๊ขาอ่ะสาธุค่ะอ่ะ ไม่ขำนะไม่ซีเรียสนะทุกคนเอาจริงนะคะ ไม่ตลกแล้วนะ แป๊บหนึ่ง อ่ะลองดูนะ ตายแบตอย่าเพิ่งหมดนะไม่ได้ชาร์จด้วยเครื่องเนี้ย ใครอยากเข้ากลุ่มแนวทางจิ้มลิงก์ที่ปักหมุดเข้าไปนะคะ อ๋อ สาธุก็จีทุกคนขอคนละ1แชร์นะเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยนะจ๊ะ ย้ำนะทุกคนค่ะเราให้กันเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภ ชอบตามไม่ชอบผ่านแล้วแต่ดุลพินิจของทุกคนเลยนะคะ เจ๊เป็นเพียงกระบอกเสียงในการแบ่งปันโชคลาภแล้วแต่ทุกคนอยากตามตามไม่อยากตามไม่เป็นไรนะคะเจ๊ไม่ สามารถการันตีได้ว่าเลขจะเข้าหรือไม่เข้านะคะอ่ะใครที่เคยติดตามนะคะจะรู้ใครที่ติดตามเจ๊มาทุกคนอาจจะรู้ว่าอ่ะเราก็มีทั้งเข้ามีทั้งหลุดนะคะ มีทั้งปัง แล้วก็ไม่ปัง ไม่มีใครค่ะทุกคนค่ะที่จะให้เลขเข้าทุกงวดนะคะเพราะฉะนั้นแล้วใครให้เลขเข้าทุกงวดอยู่ไม่ได้แล้วนะคะ อยู่ไม่ได้ค่ะอยู่ไม่ได้แล้วนะคะ คนเราให้เลขเข้าก็ด่าไม่เข้าก็ด่าเขา มันไม่ถูกต้องทุกสิ่งทุกอย่างต้องล้วนเป็นไปตามดวงตามบุญตามบารมี นะคะ อ่ะทุกคนค่ะนะอ่ะสวัสดี 11,000 นะ เอาขึ้นแค่นี้นะอ่ะโอเคสาธุค่ะเจ๊อ่ะสาธุจ้ะ ใครเข้ามาแล้วฝากแชร์นะจ๊ะใครเข้ามาแล้วฝากแชร์ ใครไม่เคยเห็นธูปแบบนี้ใครเคยเห็นไหม อ่ะแชร์วนไปแม่ แชร์วนไปนะ 11,000 นะคะสวัสดี 11,000 นะ สวัสดี 11,000 ท่านนะคะ ขอบพระคุณทุกการกดไลค์การกดแชร์ นะคะขอบพระคุณทุกการกดไลค์การกดแชร์ดิฉันว่าดิฉันจุดถูกหรือเปล่า นะคะขอบพระคุณมากๆนะคะ เจ๊ไม่ใช่คนเก่งนะคะแล้วก็ไม่ได้แม่นอะไรมากมาย ถามว่าแม่นสุดๆก็เคยแม่นมาแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะทุกคน เราให้กันเป็นเพียงแนวทางย้ำเสมอไม่เคยเห็นนะ เจ๊ให้เป็นเพียงแนวทางเจ๊ย้ำเสมอ นะคะเจ๊เป็นคนธรรมดาทั่วไปไม่ได้เป็นเจ้าพ่อเจ้าแม่ไม่ได้เป็นอาจารย์หรือ ที่มีลูกศิษย์ลูกหาคอยนับถืออะไรขนาดนั้นเจ๊เป็นแค่คนธรรมดา นะคะ ทั่วไปเหมือนกับทุกคนนะคะอยากถูกหวยอยากรวย นะคะเหมือนกับทุกคนเลยเจ๊อยากถูกหวยอยากรวยอยากมีโชคมีลาภเหมือนกันกับทุกคนแหละค่ะนะ ก็ เนาะเราแต่เจ๊คิดว่าเจ๊เป็นคนหนึ่งที่ดวงดีนะ เป็นคนที่มาทางนี้ นะคะ เจ๊คิดว่าเจ๊เป็นคนที่ดวงมาทางนี้ค่ะ นะคะเพราะฉะนั้นถ้าดวงไม่มาทางนี้เจ๊ให้ทุกคน ถูกไม่ได้ นะคะจริงไหม ถ้าเจ๊ดวงไม่มาทางนี้เจ๊ให้หวยทุกคนไม่ถูกหรอก ไหนลาวพัฒนาเม็ดเดียวบ้าง ช่วงประมาณ ปลายปีที่แล้วเลขช่วงเลขประมูลบ้าง นะคะเยอะแยะโอ้ตายแม่จะแพ้ไม่ได้นะคนดูไลฟ์สด คนดูไลฟ์สดลาวพัฒนา 15,000 เลยนะรัฐบาล 12,000 เองเหรอ ใครอยากเข้ากลุ่มแนวทางจิ้มลิงก์ที่ปักหมุดนะคะขอบพระคุณค่ะ มาดึกนะวันนี้มาดึก โอเคนะ 13,000 ท่านสวัสดีนะคะแม่อยากปลดหนี้ใครเข้ามาแล้วนะคะตั้งจิตตั้งใจขอพรอธิษฐานได้เลยนะเผื่อให้เราบุญหนุนนำกันหันอีกด้านค่ะเจ๊ขาหันอีกด้านใช่ไหมจ้าลูก แม่ก็ ด้วยลูกเอ้ย ใช่ไหมด้านนี้เหรอ ด้านนี้เลขก็ไม่ขึ้นนะลูกเอ้ยได้ของดีมาทำไม่เป็นโอ้โห อ่ะเดี๋ยวดูไปก่อนมันไม่รู้มันเราก็ไม่รู้มันจะขึ้นด้านไหนนั้น เจ๊ก็เปิดป่าป่าลูกเอ้ย นั่นแหละเปิดป่าป่านั่นแหละดีชอบ อ่ะเดี๋ยวดูด้านหลังไม่รู้ใช่ป่ะนะ อ่ะ โอเคค่ะเจ๊จุดเลยค่ะจุดเลย จุดเลยค่ะจุดเลยไม่รอไม่รีไม่รอไม่ลาอะไรอ่ะ ใจเย็นๆค่ะลูกค้า อ่ะและบางคนบอกว่าแม่หันข้างหลังให้หน่อย อ่ะลองดูนะ อ่ะทุกคนขาอ่ะใครเคยถูกลาวพัฒนากับเจ๊กดแชร์ให้เจ๊ก่อน ใครเคยถูกหวยกับเจ๊กดแชร์ให้เจ๊ด้วยนะ อ่ะเพจมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่เราไลฟ์สดฮานอยทุกวันเลย ขอบคุณนะคะเจ๊วันนี้ฮานอยเข้ารูด9นะคะฮานอยเข้าแค่รูด9นะคะฟันเม็ดเดียว9119นะคะ มา90ไม่เป็นไร นี่เธอด้านหลังเขาก็ไม่ขึ้นนะ ตกใจเบาๆแล้วฉันชอบอ่ะมันลุ้นดีว่ะแก อ่ะขอบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากองค์พ่อแก่นะคะองค์ท้าวเวสสุวรรณนะคะแล้วก็องค์พ่อ พระพิฆเนศ นะคะขอให้ลูกเพจเจ๊ทุกๆคน3อย่างที่เจ๊นับถือนะเจ๊นับถือพ่อแก่มาก นะคะเศียรเต็มบ้านแล้วพ่อแก่เจ๊นับถือพ่อแก่มากนะคะ เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยเจ๊ก็ ทำเกี่ยวกับการแสดงหรืออะไรอย่างเงี้ยก็จะบูชานับถือพ่อแก่ นะคะ สอง สิ่งที่เจ๊นับถือเลยก็คือองค์พระพิฆเนศ องค์พระพิฆเนศทำให้เจ๊พลิกชีวิตได้ โอ้แกมันทุบโอเลขมันขึ้นด้านหลังจริงด้วย เริ่มเห็นหน่อยๆแล้ว นะคะอ่ะเดี๋ยวเล่าก่อน นะ คือองค์พระพิฆเนศนะคะที่เจ๊นับถือ มากๆคือ สังเกตได้นะเจ๊สังเกตตัวเองเลยว่าถ้าใจเราศรัทธาถ้าใจเรานับถือถ้าใจเรารัก นะคะ สิ่งที่เราศรัทธาสิ่งที่เรานับถือ นะคะ แม้ว่าเราจะทำอะไรเราก็จะได้ดี นะคะต่อให้เราทำแต่เราต้องทำดีนะ ย้ำนะคะแต่เราต้องทำดีนะ ทุกคนเราต้องทำดีนะคะสิ่งหนึ่งเลยนะคะคนเราต่อให้บูชาของดีแค่ไหนแพงสุดๆหรือว่าของที่ดีที่สุดมา แต่ตัวเองทำไม่ดีทำไม่ชอบทำให้คนอื่นเดือดร้อนละลานผู้อื่นรังแกผู้อื่น ทำสิ่งไม่ดี นะคะ ก็ไม่ดีนะทุกคน เจ๊เชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดา นะคะเทพไม่เข้าข้างคนไม่ดีนะคะ สิ่งหนึ่งเลยตอนแรกอ่ะคือเมื่อก่อนอ่ะเจ๊จะไลฟ์เจ๊จะนับถือองค์พ่อแก่มาโดยตลอด นะคะนับถือองค์พ่อแก่ท้าวเวสสุวรรณนะคะ ก็มีพ่อคุณพ่อมาบอกว่าทำไมหนูไม่เอาองค์พระพิฆเนศมาบูชาบ้างล่ะลูก บอก พ่อหนูเป็นช่างค่ะพ่อเจเป็นช่างเกี่ยวกับศิลปากรประมาณนี้นะคะเขาก็ศิลปากรเขาก็จะนับถือพระพิฆเนศเนาะเขาก็มาแนะนำก็เลยลองเอามาดูก็เลยแบบไหว้ขึ้นดีทุกอย่างนะคะเพียบพร้อมก็ทำให้ชีวิตเปลี่ยนจริงๆจากคนธรรมดาเจไลฟ์สดปกติไลฟ์สดขายของ นะคะได้วันละ 5,000 ได้วันละ10,000ถือว่าเยอะนะไลฟ์สดได้วันละ 5,000 ได้วันละ10,000นี่คือกำไรนะคะ จนแบบ เราแบบขอพรองค์พ่อเลยบอกว่า ขอให้กิจการลูกรุ่งเรือง ใครเห็นใครรักใครเห็นใครชอบใครเห็นใครเมตตา ขอให้สิ่งที่ลูกทำลุล่วงสำเร็จไปได้ด้วยดี ก็เรามานั่งทบทวนดูนะแม่อันนี้ไม่เชื่อไม่เป็นไรนะทุกคนไม่ต้องเชื่อในสิ่งที่หนูพูดนะไม่เชื่อไม่เป็นไร มานั่งทบทวนดู ไอสิ่งที่เราปฏิบัติไอสิ่งที่เราศรัทธา เขาให้เราจริงๆทุกคนต้องศรัทธาและสิ่งที่ทางวัดทุกคนต้องทำมาหากินนะ ทุกคนต้องทำมาหากิน มันขึ้น